สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ SP Max High นะคะ วันนี้มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็น Mazda CX 30 นะคะ ลูกค้าเข้ามาเพิ่มความหนึบให้กับรถ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าทางร้านแนะนำเป็นโช้คตัวไหนนะคะ ค่ะและนี่ก็เป็นโช้คที่ทางร้านแนะนำให้ลูกค้านะคะ เป็นโช้ค Tein รุ่น ENDURAPRO PLUS นะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะ ปรับความนุ่มหนึบได้ 16 ระดับนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 02-459-4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับ Mazda CX30 ที่เข้ามาเพิ่มความหนึบให้กับรถนะคะ ทางร้านแนะนำเป็นโช้ค TEIN ตัว ENDURAPRO PLUS นะคะ ลูกค้า ตัวนี้ปรับความนุ่มหนึบได้ 16 ระดับนะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 02-459-4626 หรือทักแฟนเพจได้เลยนะคะ หรือจะแวะเข้ามาที่ร้านเลยก็ได้ค่ะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์ติดกับห้างเดอะคริสตัลก่อนถึงวงเวียนพระราม 5 นะคะ ลูกค้าสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่เข้ามาใช้บริการร้าน SP Max Tire สวัสดีค่ะ